อันนี้ต้องฟังดีๆครับมันยากครับผม
루티어 티사.
아, 한 번 더, 한 번 더, 한 번 더.
Sorry, sorry.
한 번 더.
루트어 티사.
รักเธอที่สุด
뭐죠?
락트어 티스.
ฟังรู้เรื่องไหมครับ ฟังรู้เรื่องไหมครับ รู้เรื่องนะอ่าโอเค
아,
คนต่อไป พี่จูเนียร์ครับผม โอ้발음 잘해야 된다.
요. Listen carefully. I got seven. ทำมีเซ็กซี่
ทำไมเซ็กซี่
뭐죠?
ทำไมเซ็กซี่
이렇게 하면 돼요. คนต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ คนนี้ครับ
ขอบคุณครับ
พี่มาร์คของเรามาโอเค보여줘
เป็นไฟกันเป็น
아, 한 번 더, 한 번 더. 방, 그냥 방금 하고
เป็นเป็นไฟกุกันมัน
เป็นแฟนกันไหม
เป็นไฟกันมันเป็นไฟกันมัน
กูไม่รู้เรื่องเลยอะกูไม่รู้เรื่องเลย
เป็นไฟกันมันเป็นไฟกันมัน
อ่าทุกคนแปลว่าอะไรครับ โอเค
เป็นแฟนกันไหม
อ่าอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอะไร
เจอเป็นของไทย อะไร โอเคเจอเป็นของไทย ใจเป็นของเธอ
มัวแต่ใกล้
โอเคครับ คนต่อมาพี่เจมี่โอเค ฟังดีๆนะครับ อันนี้เด็ด
เธอชอบทาน
와, 뭐 알아들었어.
ฉันชอบเธอ
เธอชอบทาน
ฟังรู้เรื่องไหมครับ
ฉันชอบเธอ
ไม่รู้เรื่อง뭐 알아들어요เธอชอบฉัน ฉันชอบเธอนะครับผมอ่าโอเคมาจิมาครับเอ้ยยังไม่มาจิมายังไม่ใช่คนสุดท้ายครับผมพี่แจ็คสันครับ Oh my goodness โอเคครับ
ไลโอดัฟ
ผิดอีกแล้ว
Sorry ครับ One more time. Action.
Action.
Lay all Duff. Love all day.
โอเคครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับผม
โอเคโอเคครับ
พี่ยองเจครับ
ครับครับ
ของพี่ยองเจนี่จะยากที่สุดแล้วครับผมเพราะเขาพูดไทยชัดที่สุดแล้ว
โอเคครับได้หาหัวจำ
ตามหาหัวใจ น่ารักอ่ะ
ตามหาหัวใจ
โอเคครับ
근데 우리 여기서 끝나면 안 되죠?
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จกันนะครับ
ใส่ชุดนี้แล้วจะเข้าไปมันก็เสียดายใช่ไหมครับ
네, 우리 에, 그쵸. 그래 우리 노래 한 곡 더 부를까?
당 연하 죠.
เพลงอีกเพลงหนึ่งดีไหมครับ
ใส่ชุดนี้ร้องอีกเพลงหนึ่งดีไหมครับ
가볼까요?
งั้น